สวัสดีครับผมนายธนพลครับผมรหัส 015 ครับผมห้องหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับ ชีวกลศาสตร์นะครับ ทางการกีฬาของ e-sport นะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างครับผมไปดูเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวายุสิสุภาพ รหัสนักศึกษา 004 นะครับ สำหรับชีวกลศาสตร์ด้าน e-sport นะครับ ข้อที่1นะครับจะเป็นการพัฒนาระบบประสาทกับร่างกายของนักกีฬา e-sport นะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ ชนิดกีฬานี้นะครับจะมีการใช้นิ้วกับตาเป็นส่วนใหญ่นะครับ จึงต้องมีการฝึกระบบประสาทของนิ้วนะครับ และตาให้มีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญและเกิดประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับ ซึ่งระบบประสาท ที่ใช้สายตากับนิ้วนะครับ เป็นส่วนใหญ่ก็จะมีเกมที่ต้องใช้ skill ใช้ปืนหรือไล่ล่าคู่ต่อสู้นะครับ ยกตัวอย่างเกมเช่นเกม ROV นะครับ จะใช้นิ้วกับสายตาในการกด skill หรือดู minimap วางแผนที่จะ บุกหรือโจมตีคู่ต่อสู้ ส่วนเกมที่ต้องใช้ปืนนะครับ เช่นเกม Free Fire นะครับ ต้องใช้สายตากับนิ้วนะครับ และระบบประสาทให้สัมพันธ์กัน นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ การยิงนะครับ หรือการล็อกเป้าหมายนะครับ ต้องมีการ เล็ง scope หรือการกด ยิงย้ำๆนะครับ เพื่อให้คู่ต่อสู้ บาดเจ็บ และ kill ได้โดย มีประสิทธิภาพครับผม ซึ่งเทคนิคในการฝึก ระบบประสาทกับร่างกายนะครับ โดยจะมีการฝึก ยกตัวอย่างเช่น การโยนลูกเทนนิส การโยนลูกกอล์ฟ นะครับสลับซ้ายขวา หรือแม้กระทั่งการกดปุ่มสีก็เป็นการฝึกระบบประสาท กับร่างกายให้มีความเชี่ยวชาญและเชื่อมโยงกันอย่างมีประสิทธิภาพ ครับผม
2นะครับผมการเคลื่อนไหวแอนิเมชันในเกมนะครับผม โดยจะสร้างความได้เปรียบให้กับนักกีฬามากขึ้นนะครับผม โดยแต่ละเกมก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม เช่นเกมอย่าง ROV นะครับผม การเคลื่อนไหวของตัวละครจะแตกต่างกันออกไปนะครับผม ผมจะยกตัวอย่างเช่น mage ตำแหน่ง mage นะครับผม อย่างอิลูเมียครับผม จะเป็นตัวละครที่เดินช้ามากครับผม และการใช้ skill ในแต่ละครั้งนะครับ การร่าย skill ของนางนะครับผมจะใช้ frame ค่อนข้างจะเยอะครับผมทำให้การร่าย skill ครับค่อนข้างช้านะครับผม หรือจะยกตัวอย่างเกม แนว fighting อีกเกมหนึ่งนะครับผมอย่าง Tekken นะครับผม การกดท่าต่างๆ การออกหมัด การสวนคู่ต่อสู้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับผมเพราะว่ารายละเอียดมันจะค่อนข้างจะลึกนะครับผม การออกหมัดของฝั่งแดงนะครับผมใช้ 4 เฟรมนะครับผม ในขณะที่ น้ำเงินนะครับใช้ 6 เฟรมนะครับผมในการต่อย 1 ครั้งนะครับผมถ้าต่อยพร้อมกันนะครับผมฝั่งแดงจะ ต่อยโดนก่อนนะครับผมเพราะว่าฝั่งแดงใช้เฟรมแค่ 4 นะครับผม การออกอาวุธ ส่วนฝั่งน้ำเงินนะครับผมใช้ 6 เฟรมนะครับผมจึงทำให้ค่อนข้างจะช้าครับผมอย่างนี้ประมาณนี้ครับผม มันจะสร้างความได้เปรียบให้กับนักกีฬาอย่างมากนะครับ ถ้าเราศึกษา การเคลื่อนไหวแอนิเมชันในเกมอะไรประมาณนี้ครับผม 3นะครับผมอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ในการเล่นเกมนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆเลยนะครับ เพราะจะช่วยให้นักกีฬานะครับ เล่นเกมนั้นๆ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หรือจะเป็นตัวช่วยต่างๆนะครับ เช่นหูฟังจอยเกมเครื่องเล่นเกมต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมการใช้โทรศัพท์นะครับผมในเกมแนว MOBA อย่าง ROV นะครับผมบางตัวละครนะครับผมใช้ skill ค่อนข้างจะไวนะครับผมจึงทำให้โทรศัพท์บางรุ่นนะครับ ตามความไวไม่ทันครับผมจึงทำให้การแสดงภาพ ค่อนข้างจะช้านะครับผมส่งผลเสียกับการเล่นตัวละครนั้นไปเลยนะครับผมจึงทำให้ต้องอัปเดต อัปเกรด โทรศัพท์อย่างต่อเนื่องครับผมไม่งั้น แน่นอนครับผมเกมค่อนข้างจะช้าครับผมจึงทำให้นักแข่งเนี่ยมา โชว์ประสิทธิภาพไม่เต็มที่นะครับ หรือจะเป็นอีกเกมนะครับผมอย่างเกมแนว FPS นะครับผมอย่างPUBG นะครับผมที่การใช้หูฟังเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับผมเพราะการส่งผลจะส่งผลต่อการได้ยินนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยได้ยินศัตรูว่าเดินอยู่ไหน เดินในน้ำไหมเดินทางซ้ายหรือทางขวา มาข้างบนหรือข้างล่างอะไรประมาณนี้ครับผมหรือจะเป็นเสียงปืนนะครับผมที่ศัตรูใช้นะครับผมแล้วก็จะเป็นการสื่อสารกับเพื่อนนะครับในทีมนะครับผม จึงทำให้การใส่หูฟัง ที่ดีนะครับผมเป็นเรื่องสำคัญต่อการเล่นเกมแนวนี้มาก ๆเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับชีวกลศาสตร์ ทางการกีฬาของ e-sport นะครับผม